โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีโคมไฟของ Coleman นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Battery Ground นะครับ ความสว่างอยู่ที่ 200 ลูเมนนะครับ ระยะส่องสว่างอยู่ที่ประมาณ 7 เมตรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาทดสอบกันดูว่าจะสว่างแค่ไหนนะฮะ ในขณะที่เราไปแคมปิ้งกันนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบดูครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว body นะครับ body ทำจากตัวโคมทำจากพลาสติกนะครับ ตัว body ก็ทำมาจากพลาสติกเช่นกันนะครับ อันนี้ดีไซน์ที่อเมริกานะครับ แต่ประกอบที่ China นะฮะ อันนี้ซื้อมาในราคา 660 บาทนะครับ แบตเตอรี่กาวนะครับ 200 ลูเมนนะครับ ก็เดี๋ยวลอง ตัวนี้ใส่ถ่านนะครับ ประเภทก็คือใส่ถ่านนะครับ ก็ขนาดใส่ได้ 4 ก้อนนะครับ สวยงาม เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับก็เหมาะสำหรับแสงโคมจะเป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ก็ค่อนข้างสว่างนะครับ ใช้ได้นะครับ ในระยะที่ประมาณสัก 2-3 เมตรเนี่ยก็น่าจะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีที่แขวนก็สามารถให้แสงสว่างค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวจะลองปิดไฟดูนะครับว่าขนาดปิดไฟสนิทแล้วนะครับ จะมีแสงสว่างขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวลองปิดไฟดูนะครับ โอเคครับ ก็จะสังเกตว่านะครับ ภายใน จุดที่เราอยู่เนี่ยก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนครับ ก็ค่อนข้างสว่าง นะครับ ก็ยังไม่เคยออกแคมป์นะครับ ก็เดี๋ยวลองรีวิวดูว่าแสงสว่าง ใช้ได้ขนาดไหนนะครับ ก็ มีชื่อรุ่นว่าแบตเตอรี่กาวนะครับ แบตเตอรี่กาว 200 ลูเมนนะครับ ราคา 660 บาทครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ขอจบการรีวิวเบื้องต้นการใช้งานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ